สวัสดีครับ วันนี้ก็มา ลองว่าวนะครับ จุฬานะครับ วันนี้ลมดีครับ ตัวนี้ไว้สำหรับเล่นลมว่าวนะครับ อาจจะขึ้นยากนิดหน่อย เดี๋ยวมาลองดูกันครับ สถานที่วิ่งว่าว รกมากนะครับ ช่วงนี้ ไม่มีคนดูแลครับ น้ำขังเลยครับฝนตก ไม่รู้จังหวัดอื่นมีลมยังเนาะ อีกไม่เกิน อาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ ลมหนาวลงนะครับ ดูครับ น้ำขัง นี่เชือกนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนว่าวขึ้นนะครับ ถ้าได้ดูแสดงว่าขึ้นนะครับ ถ้าไม่ได้ดู แสดงว่าไม่ขึ้นนะครับ ปีกแข็งครับตัวนี้ เอาไว้เล่นลมหนาวนะครับ ขึ้นไปแล้วนะครับ ซูมเข้าไปกลาง เดี๋ยวปีก รอให้ปีกรับลมหน่อยนะครับ จะขึ้นง่ายกว่านี้นะครับ ปล่อยเชือกครับ ปล่อยเชือก อันนี้เป็นการเก็บว่าวแบบคนจันทร์นะครับ ไม่เจ็บมือนะครับ